Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจลุงยุทธ Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงยุทธ Channel นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะฮะแล้วก็เรามาอยู่ใน ID หลักนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวบอสนะครับผมซึ่งเป็นบอสตัวใหม่ที่เข้าเกมมานะครับผมเจ้าตัวบอส นักเขียนพู่กันปีใหม่ครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้โคตรดีครับคือมันโคตรดียังไงนะครับ skill เดียวเลยครับที่ผมชอบก็คือโคลนนิ่งพรรคพวกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าไม่ต้องกลัวว่าเราจะเอาไปเป็นตัวถ่วงในทีมนะเพราะว่ามันปล่อยตัวออกมามันสามารถโคลนนิ่งเพื่อนๆในทีมได้ผมจึงมองว่าเจ้าตัวบอสนักเขียนพู่กันนี้ค่อนข้างดีสำหรับความคิดลุงยุทธนะฮะก็เลยทำ9ดาว max มาครับผมเป็นตัวกันบินนะครับผมซึ่งเอาใส่ไว้ในทีมได้เลยสบายมากไม่ต้องห่วงว่ามันจะไร้ประโยชน์นะฮะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับผมถือว่ามันเป็นทั้งตัวกันบินแล้วเป็นตัว support ในทีมได้ดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผมบอสนักเขียนพู่กันนะเป็น ranger ไหวพริบนะครับธาตุมืดนะครับผมธาตุมืดนะครับผมพลังโจมตีนี่มาอยู่ประมาณ9ล้านเอ้ยไม่ใช่9ล้านดิ6ล้าน9นะครับผมแต่มันแยกเป็นพลังโจมตีเวทประมาณ2ล้าน1นะถ้าผมดูไม่ผิดนะสำหรับตัวนี้นะฮะเจ้าบอสนักเขียนพู่กันนะพลังโจมตีเวทเห็นไหม2ล้าน1ก็ถือว่ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะโจมตีเวทสายไหวพริบมันโจมตีเวทอยู่แล้วนะครับผม มา เรามาดู cooldown ranger อยู่ที่4วินะครับผมส่วนค่าแร่ธาตุ 1,550 ค่าแร่ธาตุผมมองว่าน้อยนะผมก็เลยใส่เป็นเกียร์ตัวที่ปล่อยไวได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าสมดุลอยู่นะผมไม่จำเป็นต้องใช้เป็น เกียร์ที่มี หมายถึงเกียร์ที่เป็นโจมตีโดนแน่นอนนะผมใส่เป็นเกียร์หมัดไอศครีมไปเลยนะครับผมเน้นปล่อยตัวไวเน้นให้คนนิ่งพักพวกมาด้วยนะครับผมแล้วก็ปล่อยตัวไวมันก็มีโอกาสที่จะ ตีโดนตัวบินนะครับผมมีโอกาสที่จะตีโดนตัวบินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่เกียร์แบบนี้ไปเลยนะครับผมไม่ต้องโจมตีโดนแน่นอนอะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ใครมีก็ใส่ได้นะใครมีก็ใส่ได้นะซึ่งถ้าเกิดเป็นเกียร์ในรอบนี้นะครับผมที่มันเป็นเกียร์ เป็นเกียร์อันเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมใครมีใส่ก็ใส่ไปแต่ลุงไม่มีไงลุงมีน้อยครับไอ้แส้เนี่ยลุงมี2อันนะเอาไว้ใส่ตัวอื่นดีกว่านะครับผมเรามีเกียร์ธาตุมืดก็ใส่ไปฮะเดี๋ยวเรามาดู skill 1กันหน่อยแล้วกันนะฮะ skill 1นะครับผมเพิ่มแม่นยำ 30% นะครับผมเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะด้วย 30% นะฮะแล้วก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 10% นะครับส่วน skill 2เนี่ยยกเลิกอมตะแล้วครับผมสร้างความเสียหาย 25 เท่านะครับผมของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะฮะลดพลังโจมตีของศัตรู 50% แล้วก็โจมตีเฉพาะ unit บิน ซึ่ง skill 2เนี่ยมันจะเป็น skill ที่ไว้ยิงตัวบินโดยเฉพาะนะครับผมดีนะปล่อยมาเยอะก็ดีนะครับผมส่วน skill 1มันก็ตีตัวบินเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นหลักการตีธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงก็แล้วกันนะฮะจุดยืนของมันเนี่ยอยู่ที่จุด340นะอยู่ที่ก็ค่อนข้างกลางๆมาทางเลยๆกลางๆมานิดนึงนะครับผมสำหรับจุดยืนก็ถือว่าโอเคนะโอเคอยู่มาดู cooldown skill 1กันหน่อยแล้วกันทุกคน cooldown skill 1นะครับผม cooldown skill 1 skill เนี้ยที่เป็นอัตราเพิ่มความแม่นยำนะ cooldown skill 1 9 วิ cooldown skill 2ก็9 วิเหมือนกันทั้ง2 skill เลยนะทุกคนแต่ว่า skill 1เนี่ยมันกว้าง280 จุด skill 2นี่กว้าง240 จุดนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมมา damage อยู่ skill 2นะครับผมเป็นตัวกันบินครับผมสกัดกั้น unit บินผมมองว่าโอเคนะโอเคใส่ในทีมตั้งรับเนี่ยดีมากนะครับผมโคลนนิ่งพักพวกนี้อย่างแจ่มนะฮะส่วนอันเนี้ยฟื้นฟูแร่ธาตุที่ผม ได้มาไม่ดีนะต้องเป็น Rush Attack ไปหรือว่าพีชีพ2ก็ยังดีนะแต่ผมมองว่า Rush Attack น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไป stage หลักลองไปใส่ตัวบินหน่อยนี่น่าจะเป็นด่าน 18 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาตีคนที่ใส่ตัวบินนะรีหาตีคนที่ใส่ตัวบินกันนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปที่ด่าน 18 กันหน่อยก็แล้วกันนะฮะ18 อยู่ไหนใช่ไหมด่าน 18ไหมทุกคนน่าจะใช่แหละเพราะผม stream ก็มีแต่คนบอกให้ตีด่าน 18 นะฮะมาจัดไปฮะตัวบินตัวเดียวครับโคลนนิ่งพักพวกเพราะฉะนั้นปล่อยตัวเดียวก็พอฮะให้มันโคลนนิ่งอีก3ตัวมาครับนี่จัดไปครับไม่โคลนครับอัตราโคลนนิ่ง 30% นะเห็นไหมทุกคนนี่มาแล้วมาแล้วมาดิมาดิมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวตัวบินมาหน่อยบินมาหน่อยโดนไหมโดนนี่โดนแตกหายไปเลยครับนี่โคลนนิ่งมาแล้วโคลนนิ่งมาแล้วโคลนมาอีกแล้ว3ตัว3ตัวอะไรแหละ3 30% นะครับผม มาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่เห็นไหมตีตัวกันตัวบินเนี่ยตัวบินมันกันบินดีนะเห็นไหมโป๊ะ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 แตกโอ้โห แล้วปล่อย auto ไงทุกคนมาเห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วบินมาแล้วบินแล้วตัวบินบินมาแล้วว่ะแล้วปล่อยตัวเดียวนะโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยครับโอ้โหไม่เหลือไม่เหลือนี่บาวยมทูตนะผมใส่บาวยมทูตกับม็อบกับเมกูมินไว้นะฮะนี่ปล่อยตัวเดียวครับโอ้โห เดินอย่างช้าครับโอ้โหแต่การบินอย่างดีครับนี่ไงตีธรรมดาก็เข้าป้อมนะทุกคนตีธรรมดา skill 1มันก็ตีป้อมได้นะครับผมตีป้อมได้เห็นไหมเป็นพู่กันโยนใส่ป้อมเห็นไหมครับผมตีธรรมดามันเนี่ยสามารถตีภาคพื้นดินได้นะครับผมถ้าเกิดไม่มีตัวบินมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ตีธรรมดาก็ยังถือว่าเป็นประโยชน์ในทีมได้อยู่นะครับท่านผู้ชมถือว่าแจ่มไหมถือว่าแจ่มไหมมาเดี๋ยวเราไปตี PVP คนที่มีตัวบินนะเราจะไปตี PVP พวกที่มีตัวบินเลยนะฮะมีขนอยู่10เนี่ยเราจะไปหาตี PVP พวกที่มีตัวบินนะมีตัวบินปะเนี่ย มีตัวบินปะไม่มีครับรีกันไปฮะ ขอตัวบินขอตัวบินไม่มีใครตั้งตัวบินเลยว่ะแรงนี่มันยังไงผมลงมาจากตำนานแล้วนะทุกคน ตีตกตำนาน <laughs> ผมมานี่เจอตัวบินแล้วครับท่านผู้ชมมาเอาโอ้โห2ตัวเลยด้วย2ตัวเลยด้วยมาจัดไปครับเราใช้ตัวบินตัวเดียวเราใช้ตัวกันบินตัวเดียวครับไปตบตัวบิน2ตัวมาดูว่าจะเอาไหวเอาอยู่หรือเปล่านะท่านผู้ชมมาไปเลยฮะจัดไปครับเดี๋ยวเราปล่อยภาคพื้นดินไปก่อนมาตัวกันบินมาแล้วกันบินรัวกันบินรัวไปกันบินรัวมากันบินรัวโอ้โหแบบสั้นอันตรายครับผมแบบสั้นอันตรายครับตัวบินใช่ไหมโอ้โหกันอยู่ไหมกันอยู่ไหมกันไม่อยู่เขาพัดมาแล้วครับผมโอ้โหบอสพัดครับผมบอสพัดครับนี่ไงเราพัดกลับครับเราพัดกลับมาครับไหวแล้ว โอ้โหยังไม่ได้เห็นอะไรเลยแบบสั้นนะแต่ว่าตัวบินไม่น่าจะได้เกิดครับเพราะว่าตัวกันบินผมมันโหดไงเรียบร้อยฮะตัวกันบินตีป้อมได้ด้วยนะทุกคน ก็ถือว่ามีประโยชน์นะผมว่านะไปกันต่อเลยครับจังหวะนี้ไปหาตัวบินกันต่อเลยครับ มีหรือเปล่าเจ้ามีตัวบินหรือเปล่าเนี่ยตัวบินโอ้เจอตัวบินแล้วข้าขอไปตบตัวบินก่อนแป๊บหนึ่งนะครับมาตบหมดไม่สนลูกใครครับผมเราอยู่ในแรงนี้เราตีสบายครับ <laughs> มาโอ้โหผมต้องใส่ตะยมทูตมาแล้วเปล่าเนี่ยปลายมทูตมาไปแล้วครับโอ้ยแตกแบบสั้นอันตรายนะทุกคนแบบสั้นอันตรายนะไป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  go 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 แช่ไปก่อนแช่ไปก่อน มาตัวกันบินตัวกันบินสอยหน่อยโอ้โหครับมาเอามาตาไปครับนี่มันปล่อยไวด้วยแล้วก็ทำให้เราได้ประโยชน์ด้วยนะครับผมนี่คนนิ่งเพื่อนได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่เกียร์ผมว่าเน้นปล่อยไวน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมแต่ก็ให้ครบนะฮะมีทั้งหลบ skill มีทั้งต้าน skill นะครับผมจะดีมากๆนี่เป็นไงโอ้โหไม่ได้ออกจากป้อมเลยฮะตัวบินบินมาแล้วตายบินมาแล้วตายเลยครับผมเข้าเน้นๆเข้าแน่นๆครับโอ้โหอย่างโหดครับเจ้าบอสพู่กันครับผมโอ้โห อย่างแจ่มอะครับน้อนๆเอ้าหมุนอะไรเนี่ยมา ไปกันต่อเลยฮะ เรียบร้อยครับไปต่อเลยท่านผู้ชม มา โบะตัวบินมาเจอตัวบินอย่างนี้ตัวบินอย่างนี้ค่อยมันหน่อยแต่ว่าแมปสั้นอันตรายนะมีสิทธิ์แพ้ได้มีสิทธิ์โดนน็อกได้นะถ้าเล่นมั่วๆนี่มีสิทธิ์โดนน็อกได้นะท่านผู้ชมมาปั๊บปั๊บปั๊บกดแช่ไปก่อนเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกมา บอสมาบอสมาครับผมโอ้โหแล้วตัวนี้คือตีเป็นตัวที่ตีเขาโอ้โหเน้นๆครับโบะโอ้ยแช่ว่ะแช่ว่ะแช่ว่ะโอ้โหเป็นไงตายหมดเลยครับโอ้โหเข้าป่ะเข้าป่ะโบะ โบะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงเราไม่ต้องเปลี่ยนครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับแมปสั้นนี่มันช่างหวานเจี๊ยบซะเหลือเกินนะครับผมเลยอย่างชอบเลยนะฮะ PVP Beta นะครับผมมาไปกันต่อครับ หาตัวบินกันต่อไปครับท่านผู้ชม เปิดไปโอ้ไม่รีต้องรีนะครับป่ะตัวบินมาดิ บัฟมีตัวบินบ้างไม่มีครับผมไปกันต่อฮะโป๊ป้าไม่มีตัวบินอีกแล้วรีไปต่อครับ อันนี้ก็ไม่มีตัวบินครับ ไปรีสบายครับไม่ต้องเสีย ruby ด้วยนะฮะสำหรับอยู่ในลีก Master นะครับผมหรือว่าที่ไม่ใช่ลีกตำนานนะครับผมเราเล่นสบายรีไม่ต้องเสีย ruby ครับชิวๆเลยฮะ ชิวๆนิ่มๆเลยครับผมมาไปครับแช่ไปก่อนเลยโบ๊ครับให้มาตีไปดินี่บอสพู่กันนะครับโอ้โหโคนนิ่งมาด้วยโคนนิ่งมาด้วยนะเรื่องของเรื่องมันดีตรงนี้แหละมาไป ตามไปตบตามไปตบครับผมไม่โอ้โหไม่ได้เกิดหรอกตัวบินน่ะคุณออกมาคุณแตกอ่ะผมบอกเลยโบ๊ะ เข้าปะเข้าปะถูกว่าถูกว่า มาครับโอ้โหป้อมแตกก่อนครับตัวภาคพื้นดินผมมันเปรี้ยวก่อนนะฮะมันเปรี้ยวก่อนนะครับไปตีป้อมแตกก่อนเลยไม่ได้เห็นเลยนะครับผม <laughs> มาไปกันต่อครับครั้งสุดท้ายหาตัวบินแจ่มๆหน่อยโกงๆหน่อยมีไหม ตัวบินแจ่มๆโกงๆนะครับมาไปกันต่อครับคนไทยครับ มีป่ะตัวบินมีป่ะไม่มีครับไปกันต่อครับ เฮ้ยชูพับไม่มีครับ ไม่มีครับผมโบ๊ะ ไม่มีตัว <laughs> ไม่มีใครตั้งตัวบินเลยครับท่านผู้ชมไปกันต่อครับรีไปยาวๆฮะรีไปยาวๆครับหาเอาบอสไปตบตัวบินครับผมไม่มีครับ รีสบายครับไม่ต้องเสียรูบี้เหมือนลีกตำนานนะครับผมไม่มีอีกแล้วครับ ไม่มีอีกแล้วตัวบินอยู่ไหนทำไมไม่ใส่ตัวบินกันเลยครับเนี่ยเฮ้ยชูบับ เฮ้ยชูบับไม่เห็นครับผมมา โบ๊ะไม่มีครับผมมาจุ๊บชับ เจ้านี้2ตัวเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราทำแบบนี้ดีกว่าเนาะเราใส่เจ้าตัว ตะยมทูตไปหน่อยตะยมทูตมาจัดไปแล้วเราปล่อยฝั่งนี้ลองดูที่ปล่อยฝั่งนี้ฝั่งเดียวเราจะไหวหรือเปล่าปล่อยฝั่งนี้ฝั่งเดียวเราจะไหวหรือเปล่ากับตัวบินนะครับผมมาปล่อยไปครับผมปล่อยไปครับมา ไหวหรือเปล่าฝั่งนี้ฝั่งเดียวแช่ไปก่อนดักไว้ก่อนนะเพราะว่าเราจะปล่อยฝั่งเดียวครับปล่อยฝั่งเดียวไหวหรือเปล่าก่อนมาไปครับโบ๊ะเข้าโบ๊ะเข้าโอ้โห เข้าเน้นๆเข้าเน้นๆโอ้โห โอ้โห โอ้โห ถ้าเป็นกบนี่คือแตกอย่างไวอะครับผมคือเป็นกบนี่แตกอย่างไวอะครับโอ้โหเรียบร้อยครับไม่ต้องสลับทีมกันเลยทีเดียวฮะไม่ต้องสลับทีมกันเลยทีเดียวครับกับตัวกันบิน2ตัวถึงกับร่วงไปเลยนะฮะเรียบร้อยนะครับผมโอเคครับผมเป็นยังไงครับสำหรับตัวกันบินนะผมไม่ได้อวยนะผมว่าผมเต็ม10ผมให้ ผมให้ 8 เลยครับตัวนี้นะครับผมสำหรับเจ้าบอสนักเขียนพู่กันนะครับโอ้โหผมว่ามันดีมากครับผม skill ที่ผมชอบก็คือโคลนนิ่งพันธพุทธอะไรนะโคลนนิ่งพรรคพวกนะครับผม ถ้าตัวกันบินเปล่าๆเนี่ยมันไม่เท่มันต้องมีความสามารถแบบนี้มันถึงจะสุดยอดนะครับผมก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวลดน้ำหนักครับผมที่ผมชอบมี2ตัวที่น่าใช้งานณตอนนี้นะครับผม นะครับผมเป็นไงเจ๋งป่ะถ้าเกิดเจ๋งก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องลุงยุทธ Channel นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวเกม LINE Rangers อย่างนี้นะครับผมยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า